ทุกเรื่องร้อนๆ โดนๆ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งทวีปยุโรปยูโร 2016 ไม่ต้องหน้าโทรมนอนดึกเรามีสรุป ไม่ต้องจ่ายตังค์ข้องเน็ต เราเสิร์ฟให้เสร็จที่นี่ Top News ช่วงกีฬาโดนๆ กับแชมป์พิรพล มันยิ่งกว่าบินไปดูถึงฝรั่งเศส
ถึงฝรั่งเศส คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะมีเรื่องของซูเปอร์สตาร์ที่เบียดคริสเตียโนโรนัลโดตอนนี้เขาบอกว่าที่โปรตุเกสดังกว่าโดแล้วจะเป็นใครเดี๋ยวจัดไปแต่เรามีกีฬาประเภทอื่นก่อนนะครับบาสเกตบอล NBA รอบชิง ใครได้ 4 ใน 7 จะเป็นแชมป์ตอนนี้ Golden State นำอยู่ 2 เขาพกไม้กวาดแล้วครับ เพราะภาษาอังกฤษไม้กวาดแปลว่า sweep แปลว่ากวาดหมายความว่ากวาดมันเลย 4-0 ฉะนั้นคนชนะอยากกวาดนะไอ้คนแพ้บอกว่าถ้าเกิดเห็นไม้กวาดนี่มันน่าอับอายจริงๆ ฉะนั้นเกมนี้กลับไปเล่นที่คลีฟแลนด์จะโดนกวาดหรือไม่ชมกันครับ
2-0 in their final
คลีฟแลนด์ในชุดขาวนะครับ
Barbosa heads to Livingston.
โกลเด้นสเตทใน ชุด
Livingston shuffle feed and Green throws it down.
ฟ้าบูก่อนครับเด รมอนกรีนนะครับ
What a beautiful.
เจ้าบ้านทาง ด้านของคลีฟแลนด์
Number one, Cleveland led by 20 at one point
นั้นนำอยู่บานและเป็นทาง ด้านของเลบรอน เจมส์บอกว่าหันหลังแล้วก็
in the first quarter. In the second quarter, this is LeBron.
ยัดครับ ไม่ยอมให้กวาดหรือเปล่าแต่เคลย์ทอมสันก็เหินเข้าไป
Klay Thompson, oh, what a beauty, and the foul.
คลีฟแลนด์วันนี้ร้อนแรงครับทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับก่อนจบครึ่งแรก1 วิดูเจอาร์สมิธส่งจากครึ่ง
The rebound, he's got time. Smith, does he get it off in time?
สนามครับ
No!
ทำไป 20 แต้มนะครับคลีฟแลนด์บอกว่าวัน
And will do it.
นี้เล่นใน
But took that extra dribble
บ้าน โดนมาแล้ว
on the
That goes down.
2 ต้องเอาคืนหน่อย และดูเลบ
Then watch this play here.
รอนเจมส์ฉกลูกจากสเตฟเค อรีเลบรอนเจมส์ล้มลง
LeBron with the tip, just muscle pass step, gets up off the deck, and then goes
ไปเลบรอนเจมส์ จ่าย แล้วไป จัดไปครับ 32 แต้มคลีฟแลนด์ชนะ
flying for the from Kyrie Irving.
120-90 นะครับ
This one of the plays of the finals.
นี่ แหละครับ
Look
ความสนุก ตอนนี้ไล่มาแล้ว
at that extension to bring that one cruising at this point.
1-2 เกม และเดี๋ยวดูหน้าผู้เล่นทางด้านของ Golden State ครับ
They bring this one home by
เซ็งจริงครับ
to get them right back in these finals.
และเลบรอน เจมส์ก็บอกครับว่าดีใจมากครับ
Thompson and Golden State.
เพราะว่าไอ้ไม้กวาดเนี่ยนะไม่ต้องเอามาแล้วไม่ต้องเอามาแล้วไม่โดนกวาดแล้วเว้ยอ่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้มีข่าวเศร้าของวงการเทนนิสนะครับหลังจากมาเรียชาราโปวาเธอที่บอกว่าดังที่สุดสวยที่สุดทำเงินมากที่สุดบอกว่าใช้สารกระตุ้นคราวนี้แหละครับความดังกับความถูกต้องจะเอาอะไรเพราะถ้าเกิดบอกว่าชาราโปวาไม่ได้เล่นเรตติ้งทีวีไม่ดีงั้นต้องลดโทษหรือเปล่าล่าสุดตัดสินแล้วนะครับว่าเธอจะโดนแบนจากวงการเทนนิส นานแค่ไหน หลังจากที่เธอออกมายอมรับนะครับว่ารู้เท่าไม่ถึงการมาเรียชาราโปวานะครับซึ่งเป็นนักกีฬาหญิงที่มีรายได้มากที่สุดในโลกอดีตมือหนึ่งแต่ตอนนี้ร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 26 แล้วนะฮะเธอเนี่ยถูกสปอนเซอร์แบรนด์ดังทั้งไนกี้รถยนต์ปอร์เช่นาฬิกาแท็กฮอยเออร์ยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์ครับฝันร้ายล่าสุดมาอีกนะครับเมื่อทางด้านสหพันธ์เทนนิสนานาชาตินั้นได้ตัดสินใจแบนมาเรียชาราโปวาเป็นเวลาถึง 2 ปีครับซึ่งการลงโทษนี้จะทำให้เธออดลงแข่งโอลิมปิก 2016 ที่บราซิลในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอน คุณผู้ชมครับโปรตุเกสนะครับซึ่งมีโรนัลโดเป็นขวัญใจหลายๆคนเมื่อคืนนี้อุ่นเครื่องกับเอสโตเนียปกติโปรตุเกสคือพี่โดแต่มาวันนี้มีคนหนึ่งดังกว่าพี่โดครับสูงเท่าผมเองฮะ175 เซนอายุตั้ง32เป็นคนที่หลายคนบอกโอ๊ยมันไม่เก่งหรอกเพราะว่า8ปีที่ผ่านมามันย้ายไป6ทีม แล้วไม่เคยอยู่กับใครเลย2ปีไปไหนใครก็ไม่เอาแต่มาวันนี้อาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ดังยิ่งกว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะเก่งแค่ไหนเขามีนามว่ากัวเรสมาครับ นี่แหละครับกัวเรสมาดูพี่แกชงให้พี่โดสิครับมงได้10แต่ช็อตส่งนี่ให้11ฮะการส่งแบบนี้ลูกดีดนี่ยากมากดูแกโอ้โหใส่ผ่านครับ 1-0 นะครับ top shot จริงๆและ3นาทีต่อมาดูให้ดีดูกัวเรสมาเปิดตัวแล้วกัวเรสมาปั่นครับโอ้โห วันนี้ยิง1จ่าย1นะครับ พระเอกอีก1คนมาแวว ลูกนี้เขาบอกว่าเป็นลูกยิงมิสไทยแลนด์เวิลด์นะฮะสวยงามพี่โดนี่แกจะแหมโดดซ้ำซะด้วยนะครับก่อนจบครึ่งแรก1นาทีครับโรนัลโดวันนี้มากับดวงฮะวันนี้ยิงไป2นะครับแล้วดูครับทีมนำไปละ 3-0 นะถ้ายิงแบบนี้ชนะแน่ครับดวงดีนะฮะ เข้าครึ่งหลังกัวเรสมาเปิดแล้วเป็นดานิโลกองหลังโขกอย่างโหดเป็น4-0ครับ กัวเรสมาวันนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายกัวเรสมาบอกอ่ะจัดไปขนาดโยนเข้าไปคู่แข่งยังยิงให้เลยนะฮะยิงเข้าโกตัวเอง 5-0 ครับ และกัวเรสมาซัดเสียบหน้าต่างตุง 6-0 ยิง 2 จ่าย 3 กัวเรสมาครับและก่อนจบเกม 11 นาทีครับพี่น้องอังเดรโกเมสบอกว่าทำยังไงจ่ายสิครับจ่ายให้เอเดร์ 7-0 เนี่ย โปรตุเกสยิงเอสโตเนีย 7-0 ฉะนั้นโปรตุเกสไม่ได้มีแค่พี่โดแล้วนะครับแต่มีอีกคนก็คือทางด้านของกัวเรสมาอันตรายจริงๆและเดี๋ยวพรุ่งนี้ มีอีกเรื่องเด็ดยูโร